ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมนะครับ เจ้า พี ซี ห้าสิบ เอ็ม อาร์ ตัวนี้เป็น เอ็ม อาร์ สอง นะครับ ตัวนี้มีเก๋ง มีแอร์ แท็กเหล็กนะครับ มีระบบลายหัวเจาะมาพร้อม พูดง่ายก็คือว่าเป็นตัวท็อปกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้เราพบพ้อพบเจอกันที่ช่อง ยูทูป รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับ ตัวนี้ พี ซี ห้าสิบ เอ็ม อาร์ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะนะครับ ตัวนี้เราตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย แท็ก แท็กนี้เราเปลี่ยนเป็นแท็กใหม่ให้เลยนะครับ ทีแรกน้องเข้ามาเป็นแท็กยางนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ระบบเก๋งมาไม่มีแอร์ติดตั้งระบบแอร์ให้ท่านเสร็จสรรพนะครับ ฟิล์มติดตั้งให้ใหม่ แอร์ติดตั้งให้ใหม่ ระบบไฟฟ้าเซตให้ท่านใหม่ แน่นอนครับ ระบบความร้อนตรวจเช็คให้ครับ เจาะแผงระบายความร้อนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ตัวนี้เป็นเครื่อง ยันมานะครับ ยันมาสี่สูบนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เทอร์โบนะนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่อง direct อยู่นะครับ ในตระกูล ซี ดี แปด สี่ อ่า ซี ดี แปด แปด อี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องยันมาเนาะนะครับสี่สูบนะครับ ระบบแอร์ติดตั้งให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ระบบหม้อน้ำก็เช่นเคยครับ หม้อน้ำเราทำการล้างให้ท่านเสร็จสรรพกุ อุปกรณ์ต่างๆให้ครับ ฟองน้ำด้านในกุให้ท่านใหม่ และที่แน่ๆ ทำตะแกรงกันฝุ่นให้ท่านด้วยนะนะครับ ฝุ่นที่จะเข้าไปในตัวห้องเครื่องยนต์ของท่านนะครับ จะต้องผ่านในจุดนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพพูดได้ว่า กันพวกฝุ่นอยากคงอยากใยให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ระบบภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังไฮดรอลิกนะครับ ถังโซล่านะครับ เราล้างให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ระบบไส้กรองเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกรองเครื่องกรองโซล่ากรองอากาศกรองไฮดรอลิกเปลี่ยนถ่ายให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ถังโซล่าก็ล้างใหม่นะครับ ระบบโซล่าเติมเต็มให้ท่านนะครับ แล้วก็บูชสลักนะครับ พี ซี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นชุดที่ว่าหักคอนะครับ หรือว่าเป็นคอสไลด์นะครับ ชุดบูชพวกนี้จะมีบูชมีสลัก อันนี้เราตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนบูชแล้วก็เปลี่ยนสลักให้ท่านเสร็จสรรพพูดได้ว่าแน่นๆนะครับ ไม่หลวม แล้วก็ที่แน่ๆ ระบบรายหัวเจาะนี่ของหายากครับ ของหายาก คือระบบรายหัวเจาะตัวนี้มีมานะครับ พูดง่ายๆก็คือท็อปเลย ผานดัน แท็กเหล็ก มีระบบราย มีเก๋ง มีแอร์ ออปชั่นเต็มนะครับ ไม่มีอีกแล้ว ถ้าท่านจะมีเพิ่มเติมอะไรขึ้นมานะครับ ไม่มีก็พูดได้ว่าตัวนี้ก็คือเต็มเสร็จสรรพเรียบร้อย ครับตัวนี้โอ้ยลืมบอกไปน้องเขาจะไปเดินทางไปเป็นสาวใต้นะครับ จะเดินทางไปยังเกาะสมุย กับราคาค่าตัว แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ แปดแสนห้าหมื่น บาททำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย แบบนี้และที่แน่ๆ เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ นี่ระบบภายใน ดูได้เลยครับ ระบบภายในสวยๆนะครับ บอกให้ท่านใหม่ ภายในล้างสะอาดสะอ้าน ระบบแอร์ติดตั้งใหม่นี่ สวยสดงดงามครับไฟฟ้าก็ทำให้ท่านเสร็จสับติดไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งให้ท่านสองดวงนะครับตัวนี้ไม่มีตะแกรงนะครับตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้ามันใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ถาดวางรองเท้าก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้องเขามีพื้นที่จำกัดอ้าวเดี๋ยวเรามาลอง ความเร็วความนิ่มนวลของน้องเขาจะเป็นแบบไหนนะครับระบบไฟฟ้า ไม่ต้องห่วงครับ เต็มทุกระบบกับชั่วโมงการทำงานมาที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง ชั่วโมง โอ้เสียงแอร์ลมพัดเย็นฉ่ำแอร์เย็นสบาย นี่ โอ้ตอนนี้ผมปิด เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเอ็นบอก อึ๊บเออ นะครับอ่ะเร่งเครื่อง นี่ครับนี่ผมเร่งเครื่องสุดนะ นะเสียงที่เข้าในเก๋งนี่น้อยมากนะครับ อ้าว นี่ ดูครับ โอ้นิ่มดี โอ้ พี ซี ห้าสิบนี่ก็เร็วอยู่นะนี่ นี่ นะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานเข้าสวนนะครับแล้วก็ งานก่อสร้างเนาะนะครับพูดง่ายก็คือเข้าใช้งานก่อสร้างทำหมู่ลงหมู่ว่านวางโครงวางท่อนะครับจุดไหนที่ พี ซี ห้าสิบ อันนี้ พี ซี หกสิบ เข้าไม่ได้ครับห้าสิบเข้าเลยนะครับตอนนี้สาลี่ลากเบาๆครับกับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สี่ตันกว่านะครับสี่ตันแปดเนาะนะครับนี่ พี ซี ห้าสิบนะครับ ตัวนี้เป็นอาร์มพิเศษนะดูเดี๋ยวช่องอาร์มยาวๆ นี่ โอ้เร็วอยู่นะโอ้คันนี้เร็วดีฮะ นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับ กับ พี ซี ห้าสิบ เอ็ม อาร์ สอง เนาะนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถสเปคนี้นะครับก็กิ้งค้างสอบถามมาได้ครับบริษัทบางนายังมีให้ท่านเลือกอีกหลายคันนะครับ แล้วก็จะเข้ามาใหม่อีกหลายตัวนะครับนี่ราคาก็อยู่ในเล้งๆนี้ครับ มี แปดแสน แปดแสนห้าหมื่น เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสน ประมาณนี้ครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็มีนะนะครับก็มาเลือกชมเลือกหากันได้ ระบบเต่ากระต่ายครับ เดี๋ยวลองดูเดินเลี้ยวให้ท่านดูก่อน นี่ อันนี้ระบบธรรมดานะครับ เต่าครับ กระต่าย เต่าครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ นี่ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับกับ เจ้า พี ซี ห้าสิบ นะครับ เอ็ม อาร์ สอง นะครับคันนี้จะเดินทางไปยัง ภูเก็ต นะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้ครับท่านต้องการรุ่นไหนครับเรามีตั้งแต่สามตันสี่ตันสี่ตันครึ่งห้าตันห้าตันครึ่งแล้วก็มีหกตันนะครับก็มีหลายขนาดขนาดสิบสองตันสิบห้าตันเรามีหลายตัวนะครับก็ชื่นชอบตัวไหนก็กิ้งก้างสอบถามหาเราได้นะครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองบนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ